มื้อนี้ยายกับพ่อบ้านสิพากันออกไปนาไปหากินข้าวอยู่นาแล้วก็บ่ได้พากันไปภูเด้มื้อนี้ไปทุกมื้อหลายยายก็เมื่อยบัดมื้อนี้ยายก็เลยชวนพ่อบ้านออกไปนาไปหาซิดปลาปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บแม่ยายว่าบัดนี้ปลาที่พากันมาซิดมื้อนี้ก็เป็นปลานิลแต่ว่าปลาอย่างอื่นก็ติดคือกันเด้แต่ว่ายายบอกให้พ่อบ้านบ่ให้เอาให้ปล่อยแล้วบัดนี้ปลานิลที่พากันซิดได้มื้อนี้ก็มีแต่โตพองามเด้สองโตโลสามโตโลแล้วยายก็มักส่ำนี่ล่ะยายว่ามันค่อยแซ่บบัดนี้ยายก็บอกให้พ่อบ้านซิดเอาจักสองโตบ่ต้องเอาหลายเพราะว่าหลายกว่านี้มันก็กินบ่หมดนะยายว่าได้ปลานิลสองโตแล้วแล้วบัดยายก็สิไปดังไฟย่างแต่ว่าพ่อบ้านคนนี้เรายังซิดต่ออยู่เด้เราว่าเราสิซิดไปให้แม่เฒ่าหรือว่าแม่ของยายนี่ล่ะบัดนี้ดังไฟมื้อนี้ก็รู้สึกว่าดังยากยากเด้เพราะว่าฟืนมันเปียกทั้งมื้อคืนนี่บ้านยายฝนตกนะฟืนมันเปียกมันก็เลยดังยากไฟติดได้แล้วบัดนี้พ่อบ้านข้อยเราก็สิมาเตรียมหม้องย่างปลาแล้วปลาที่เราไปซิดให้แม่เฒ่าได้สามโตพุ่นเด้บัดนี้เราก็เลยเซาซิดแล้วตอนที่พ่อบ้านข้อยเราย่างปลาอยู่นั่นก็เป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะจักสิได้พากันกินข้าวอยู่นาบ่บุเพราะว่าบ่มีเถียงนาอยู่แล้วก็คุยกันหลายเทื่อแล้วเด้ว่าสิพากันเฮ็ดเถียงนาแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อแต่ว่าปีนี้ยายคิดว่าสิเฮ็ดอยู่ดอกแล้วก็คิดว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดทุกอย่างพุ่นละยายกับพ่อบ้านค่อยสิพากันมาเฮ็ดเถียงนาปีนี้ฟานบักฮุงเสร็จแล้วบัดนี้พ่อบ้านข้อยแล้วก็สิมาตำตอนแรกนะยายว่าสิตำเด้บัดนี้พ่อบ้านข้อยแล้วว่ายายนี่ตำบ่เผ็ดแล้วก็เลยมาตำเองเลยบัดนี้จานใส่ตำบักฮุงมื้อนี้พ่อบ้านก็บอกให้ยายบ่ให้เอามานำเด้แล้วว่าเราสิกินใส่ใบตองว่าซั่นว่าแต่ว่าก็จักสิได้กินบ่ได้กินดอกว่าเพราะว่าตอนที่พ่อบ้านข้อยแล้วตำบักฮุงน่ะฝนลงเม็ดแล้วเด้มาลุ้นกันบัดนี้ว่ายายกับพ่อบ้านสิพากันได้กินตำบักฮุงกับปิ้งปลาบ่หรือว่าสิพากันได้หอบแล่นขึ้นรถแต่ว่าสำหรับยายนี่ยายว่าบ่ตกแต่ว่าพ่อบ้านข้อยเลยว่าเฮ็ดจังได๋ก็ตกว่าซั่นแล้วว่าตกก็กินตากฝนรถเฒ่าเอ้ยสนอกยายบอกพ่อบ้านพ่อบ้านก็เลยว่าสิลองกินลองเบิ่งอยู่ว่ามันสิเป็นแบบใดตำบักฮุงเสร็จแล้วพ่อบ้านข้อยแล้วก็สิเทใส่ใบตองแล้วมากินข้าวอยู่นานำกันแซ่บๆพี่น้องจ๋ามื้อนี้
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มา มาบอกพร้อมกันเนี่ยการซ้อมกันไว้
<laughs> แล้วแล้วมากินข้าวทุ่งมาเนี่ย แต่ว่าจักสีรอดบ่รอดเด้อเพราะว่า ปุ่นเหรียญเอ็นมาแล้ว สิได้ ถืออัน ตำบักหุ่งก็ปิ้งปลาแลนบ่มาลุ้นกัน ตำบักหุ่งพ่อบ้านขอยละตำ แซ่บคักเฒ่า
หืม
แซ่บ
กับเบื้องแหน่คนต่ำมันนะ โอ้ยลืมพัดลมทั้งรถมานำ
เดี๋ยวไป
หืม อ่อนแห้ง
ฝนสิตก
บ่มีหอดลมหอดนี่
ฮะเอาแห้งให้ เว้าขึ้นว่าสิไปกินข้าวบรรยากาศนะ เนี่ยปวดออกก่อนบรรยากาศ ไปยังเลย แล้วพัดลมติอ้าย ฮ้อนฮ้อน ฝนมันสิตกมันเลยฮ้อนแห้ง พ่อบ้านก็แล้วไปเอาพัดลมแล้วทนมาไหวมันเอาแห้งอีหลีอะ แต่คิดว่าสิตกนั่นล่ะ พุ่น เหรียญเอ็นมาแล้วฝน
มึงหนีไม่พ้นหอกมีดใส่ตัวบทต่อสู้ทางสิทธิ์มีคู่บ่เคยแกล้งไผก่อนชาละวันมึงสร้างความเดือดร้อนให้ค่อยท่ารับกรรมอยู่ใต้น้ำใต้น้ำใต้ใต้ใต้น้ำถึงกระนิ่งมาหาใส่กระคมเลือนมาใส่มึงเดี๋ยวนี้ โอ้ตำหงแซ่บดีเนี่ย
แซ่บ กินข้าวอยู่ทวงมาเลยเสีย อืม เอ้ยมีแห้ง เลือดทรายไหมล่ะ อืม ใส่คนอย่าไปใส่ตำบักหุ่งมันสิฟงใส่ตา
กินต่อพี่น้องไปนี่โอ้ใครก็บ่หันอยู่
นะ เอาแห้งฝนสิตก ลมมาแล้วอ้ายเห็นปะ
อืม
มีอ้ายเอาพัดลมมาลมมา
ตะเกียงแปลงก็บ่มาร่มนี่ มาพร้อมพัดลมติ
ฝนแล้ว เตรียมตัวแล้ว ผู้หนึ่งถือ ตำบักหุ่งผู้หนึ่งถือปิ่งป่าเล่นแข่งกัน
อืม
ว่าหันเอาบ่มีพัดลมอะเอาพัดลมมาจังไรจังเบือดมาแล้ว